ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อคุณนะคะ จะเฉิดฉายอย่างไร คุณจะทำยังไงให้ตัวคุณมีออร่าหรือว่ามีความโดดเด่นออกมานะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมดสามกองค่ะทุกคน กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เลือกภาพที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนกองแรกกันเลยค่ะ ทำยังไงนะคะ ให้คุณดูเฉิดฉายนะคะ คุณได้ห่านค่ะ inner knowing ค่ะ อืม you are best traveler your soul know the way นะคะ เหมือนกับว่าสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คิดว่าคุณจะเฉิดฉายเมื่อใด คุณจะเฉิดฉายเมื่อคุณมีความกล้าค่ะ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะออกมาทำอะไรที่มันท้าทาย กล้าที่จะทำอะไรที่นอกกรอบเนาะ คุณมีคนข้างกายค่ะ คุณมีคนที่อยู่คอยเคียงข้างคุณนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวตนภายในของคุณนะคะ จิตวิญญาณภายในของคุณรู้ว่ามันต้องไปในทางนี้อะไรเงี้ยนะ คิดว่าคุณจะต้องมีการหลอมรวมกับ เอ่อ ปลายทางของคุณเนาะ เหมือนว่าคุณจะมีเพื่อนที่ดี มีเพื่อนที่คอยเคียงข้างคุณอยู่เสมอ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะมีคนที่เหมือนกับว่ามีเพื่อนที่ดี มีมิตรที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าคุณอะมี มีชีวิตเพื่อการท่องเที่ยว การเสาะแสวงหาอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะค้นหาคำตอบด้วยตัวคุณเอง แล้วก็เรื่องที่คุณจะได้เฉิดฉายหรือว่ามีออร่าขึ้นมาเนี่ย เรียกได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณมีความกล้า กล้าที่จะออกมาทำสิ่งที่คุณต้องการ กล้าที่จะทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ และเมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะเฉิดฉาย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่แอฟริกันอเมริกันทารอตค่ะ แม่หมอเปิดสามใบนะคะ สำหรับคนกองที่สองเนาะ ว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไร พลังงานคุณเป็นอย่างไร คนกองที่หนึ่ง คุณได้ อันนี้เป็น Page of Pentacles ค่ะ อันนี้ The Empress ค่ะ และเจ็ดเหรียญค่ะทุกคน ใต้สำรับค่ะ คุณได้เก้าไม้ค่ะ คิดว่าช่วงนี้นะ คุณกำลังอยากที่จะเริ่มต้นหาแนวทางทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการงานการเงิน การอยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางคนคิดว่าน่าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การเกษตร การ เอ่อ ที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภค อุปโภค บริโภค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แล้วก็ บางคนอาจจะ เหมือนกับว่าลงทุนอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ ช่วงนี้คือรอให้ผล รอให้ผลผลิตของคุณได้เติบโตเนาะ มันต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่า เออ มันจะ ช่วงนี้คือคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ ไม่ได้เฉิดฉายเท่าที่ควรนะคะ สำหรับคุณกองที่หนึ่งเนาะ เรียกได้ว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะค่ะ กว่าที่คุณจะเริ่มปรับตัว กว่าที่ คุณจะเริ่มหาทิศทาง <coughs> ที่เป็นตัวของตัวเองได้นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่จิ๋วกันค่ะทุกคนว่า สำหรับคนกองที่ หนึ่งนะคะ คุณ มี ความเฉิดฉายในด้านใด เพิ่มเติมนะคะทุกคน ให้คุณหา ตัวตนของตัวเองเจอ คุณได้เจ็ดเหรียญค่ะ อันนี้ซ้ำนะคะทุกคน ซ้ำกับอันนี้เนาะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเจ็ดมา เก้าดาบ เก้าดาบกับเก้าไม้ หนึ่งถ้วยนะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดแถมให้อันหนึ่งนะคะ สองเหรียญ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะทุกคน คิดว่าการเฉิดฉายของคุณเนี่ย มันจะมาจากการใส่ใจ การ มีระเบียบวินัยในตัวเองนะคะ แล้วก็ให้คุณผ่านทุกความกังวล ผ่านทุกความคิดมาก บางทีคุณอาจจะเคยล้มเหลวมา และนั่นคือบทเรียนค่ะ ปล่อยให้มันไปอยู่เบื้องหลังคุณเนาะ แล้วก็ให้คุณโฟกัสสิ่งที่ คุณทำอยู่ในปัจจุบัน และคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มอะไรดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะมันมีหนึ่ง มีหนึ่งถ้วยเนาะ มันจะเป็นความรู้สึกดีๆเข้ามาหาคุณ แล้วก็มันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันจะนำความโชคดี ความสุขมาให้กับตัวคุณ แล้วก็สองเหรียญนะคะ สองเหรียญเนี่ยน่าจะหมายถึงการ balance นะคะ balance ตัวตนของคุณ balance ความต้องการของคุณ balance การรับการให้ของคุณเนาะ ซึ่งบางทีช่วงนี้คุณอาจจะทำ ทำเพื่อคนอื่นอยู่ก็ได้ หรือว่าทำเพื่อคนส่วนรวมอยู่ แต่ว่า คุณอาจจะไม่ค่อยชอบ คุณอาจจะมีความเครียดที่ฝังอยู่ภายในของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ คิดว่าการที่คุณจะได้เฉิดฉายเนี่ย ก็ต่อเมื่อคุณ เอ่อ ออก ออกมาจาก ความทุกข์เดิมๆ หรือว่าออกมาจากพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวลคุณเครียดอะไรเงี้ยนะ บางทีคนกองที่หนึ่งบางทีคุณนอนไม่หลับนะคะ เนอะนอนไม่หลับเพราะว่ามัวแต่คิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้นะ เหมือนว่าคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่า การที่คุณจะได้เริ่มใหม่ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะค่ะ มันยาก แต่คราวเนี้ยเหมือนกับว่าไพ่ไพ่อยากให้คุณออกมาเห็นไหมคะ You are a best traveler ก็คือคุณเป็นนักผจญภัยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณก่อนคุณก่อนที่หนึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่นิ่งๆอยู่ หรือว่าคุณยังอยู่ในพื้นที่ปิดอยู่ อยู่ในกรอบอะไรบางอย่างอยู่ ให้ให้คุณลองศึกษาตัวตนภายในศึกษาจิตวิญญาณของคุณให้ดีๆว่าจริงๆแล้วตัวของคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ แล้วคุณจะได้เฉิดฉายกับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจลงไป สิ่งที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ในการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมันต้องอยู่ที่ตัวคุณเนาะในการที่คุณจะเลือกว่าคุณจะอยู่อย่างเดิมหรือว่าคุณเลือกที่จะก้าวออกมาจากพื้นที่ที่มันไม่ได้ส่งผลบวกกับตัวคุณนะคะเนาะสำหรับราศีนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะบางท่านจะเกิดในราศีธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะบางท่านอาจจะเกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะบางท่านจะเกิดในธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบางท่านจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมีครบทุกราศีค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งเนาะยังไงแม่หมอก็ขอให้คนกองที่หนึ่งทุกท่านโชคดีนะคะและท่านใดนะคะที่ยังไม่กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะแม่หมอฝากกดไว้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะคุณสามารถทักมาได้ทางเพจ ไอ จี มิ้น Tarot มิ้น underscore มิ้นนะคะ Tarot underscore มิ้น ห้าหกเก้านะคะ เรามาดูคนกองที่สองกันเลยค่ะทุกคน คุณจะเฉิดฉายอย่างไร คุณจะเฉิดฉายยังไงนะคะอืม Humpback Whale ค่ะ อืม Singer Sing Healing Song for the World ค่ะ คิดว่าสำหรับคนที่มาเลือกกองที่สอง บางคนอาจจะเป็นคนที่เป็นนักพูดนักสื่อสาร หรือว่าบางคนอาจจะเป็นนักแต่งเพลง นักแต่งบทประพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ ที่สร้างความสุนทรีให้กับโลกใบนี้ ซึ่งบางทีการเฉิดฉายของคุณเนี่ย บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นนักร้อง เป็นนักพูดนะคะ เป็นนักเจรจา เออเป็นนัก เออเป็นนักอะไรอะเขียนบท เขียนบท บทประพันธ์ หรือว่าเป็นบทละคร นวนิยายต่างๆนะคะ คุณสามารถทำได้แล้วคุณทำได้ดีด้วยเนาะ แล้วก็บางบางทีสิ่งที่คุณได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย มันจะช่วยนะคะ มันจะช่วยรักษาเยียวยาโลกของเราเนาะ ฟังดูยิ่งใหญ่มากนะคะ คุณคนที่สองเนาะ You inner navigation always guide you นะคะ คิดว่าคนกองที่สอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ มันจะมีเสียงภายในของคุณ หรือว่าตัวตนภายในของคุณ จะนำทางคุณเองเนาะ ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ คิดว่าตัวตนภายในของคุณเรียกร้องที่อยากจะทำสิ่งสิ่งนี้ บางคนอาจจะอยากแต่งเพลงอยากแต่ง บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับงานดนตรีนะคะ ทางเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดเลยเนาะ นักแต่งเพลงก็ได้ นักดนตรีก็ได้ค่ะ คือไม่มีอะไรที่จะสามารถที่จะหยุดคุณได้จากเป้าหมายอันนี้นะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของคุณเนี่ยมีพลังมาก อืม เออ คิดว่าสำหรับคนกองที่สอง อืม คุณมาเพื่อจรรโลงเนาะ จรรโลงจิตใจ จรรโลงสังคม ให้มันดูน่าอยู่ ให้มันดูแบบ ดูมีความสุขนะคะ เนาะ เพราะคุณเห็นไหมคะ ท้องทะเลเนี่ยมีพระจันทร์ด้วยนะ พระจันทร์ก็เหมือนแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งเลย สำหรับคนกองที่สองนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แอฟริกันอเมริกันทารอตค่ะ ว่าตัวตนของคุณนะคะ สำหรับคนกองที่สองเนาะ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนของคุณสำหรับคนกองที่สองตอนนี้เป็นไงบ้าง High Priestess ค่ะ นะ พอพูดถึงดวงจันทร์นะทุกคน เจ็ดถ้วย สองถ้วยค่ะ ใต้สำรับคุณค่ะ The Fool นี่ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะ การเดินทางเนาะ บางคนอาจจะเป็น แอร์โฮสเตส เป็นสจ๊วต อะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ คือช่วงเนี้ย คุณ คน คนกองที่สอง บางคนอยู่ในเส้นทางที่ถูกที่ใช่แล้ว บางคนอยู่ในเส้นทางที่คุณแฮปปี้แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระในด้านการใช้ชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี เป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีในการเลือก เลือก เลือกทางที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง เป็นทางที่คุณชอบ เป็นทางที่คุณถนัด เป็นทางที่คุณคิดว่ามันโอเคสำหรับคุณนะคะ คนกองที่หนึ่งคุณเป็นคน เอ้ย ขอโทษค่ะ คนกองที่สองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะมันมีเลขสองขึ้นมา สอง สอง บางท่านนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรือว่าการเลือกอะไรบางอย่าง ซึ่งแม่หมอแนะนำว่ามันจะมีหลายทางเลือกเข้ามาให้คุณ คุณคิด เอ่อ ไปในทางที่คุณชอบมากกว่านะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบทางด้านใดให้คุณเลือกทางด้านนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีพลัง คุณจะมี passion กับสิ่งสิ่งนั้น มากกว่าการที่คุณเลือกเพราะสา เพราะสาเหตุอื่นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็บางคนถ้าเกิดว่าใครที่รักการท่องเที่ยว รักการท่องเที่ยวช่วงปีนี้คุณจะมีแผนไปท่องเที่ยวหลายที่มาก ซึ่งถามว่ามัน มันดีไหมก็คิดว่าก็น่าจะดีนะคะทุกคนเนาะ บางคนอาจจะเฉิดฉายในการที่แบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ สร้างสรรค์สิ่งจรรโลงใจให้กับโลกใบนี้นะคะ และบางคนชอบสัตว์ลึกลับด้วย คิดว่าบางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ ที่เข้ามาดูด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนชอบในการทำนายดวง ชอบในศาสตร์ลึกลับ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ อะไรประมาณนี้นะคะ ศาสตร์ที่มีความลึกลับ มีความน่าค้นหา บางคนอาจจะชอบเกี่ยวกับ เอ่อ คาถาเวทมนต์ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะทุกคน อืม เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่จิ๋วกันค่ะทุกคนว่าไพ่จิ๋วมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเฉิดฉายของคุณเนี่ยจะเฉิดฉายขึ้นได้อย่างไรนะคะ คุณได้ The Star ค่ะ โอ้ มีชื่อเสียงนะ The Star มาเลยนะคะทุกคน อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ นะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดเลย สี่ไม้ค่ะ และ King of Swords ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอแถมให้อันหนึ่ง แถมให้ทุกกองเลยนะคะ สี่เหรียญค่ะทุกคน คิดว่าสำหรับคนกองที่สองนะคะ คุณมีในเรื่องของการทำงานหน้ากล้อง การทำงานที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น คุณเป็นคนที่คิด คิดในการหาเงินอยู่ตลอดเวลา คิดในการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว คิดในเรื่องของการเก็บเงินยังไงให้สามารถสร้างบ้านได้ คุณอาจจะอยากมีบ้านใหม่ มีรถ มีรถใหม่อะไรเงี้ยนะ ที่มันสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณและครอบครัวได้ สร้างความสุขได้ แล้วมันมีชื่อเสียงให้คุณด้วยอะไรเงี้ย คุณคิดอย่างนี้ แล้วก็ อืม คิดว่าคนกองที่สองคุณสามารถทำได้ บางคนอยู่ในจุดจุดนี้แล้วที่สามารถที่จะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถได้ บางคนอยู่ในจุดนั้นแล้วนะคะ อืม สำหรับท่านใดที่ยังแบบฉันยังไม่มีชื่อเสียงเลยอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าให้ให้คุณทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสัญชาตญาณของคุณที่คุณอยากทำ แล้วก็สิ่งที่คุณรักคุณชอบอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวตนของคุณ คุณไม่ต้องไปแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร แต่ว่าจงเป็นตัวของตัวเองเพื่อตัวของคุณเองเนาะ หา หาความหาจุดแข็งในตัวคุณเองว่าคุณจะพัฒนาในทางไหน คุณจะเลือกแนวทางไหน แล้วมันจะดีสำหรับตัวคุณ แล้วมันเข้ากับคุณมากที่สุดนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณอนาคตคุณมีสิทธิ์ มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำนะคะ อืม บางคนจะได้แต่งงาน มีครอบครัวที่ดี มีพื้นฐานครอบครัวที่ดี เนาะ แล้วก็ คุณเป็นคนจริง จริงจัง จริงจังในการทำงาน จริงจังในการเก็บเงินอะไรเงี้ย คุณจริงจังหมด เพื่อ เพื่อความสมบูรณ์ของคุณในอนาคตนะคะ โอเค เรามาดูราศีกันค่ะ สำหรับคนกองที่สองนะคะ มันอาจจะเกิดในวันจันทร์ค่ะ มันท่านอาจจะเกิดในธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มันท่านจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มันท่านจะเกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มันท่านอาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ มีครบทุกราศีนะคะสำหรับชาวกองที่สองเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะทุกคนกับคนกองที่สามนะคะ อ๋อ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะ สามารถทักมาได้ที่เพจ มิ้นนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ tarot underscore mint ห้าหกเก้า นะคะ สามารถ direct เข้ามาได้เลยว่า แม่หมอสนใจดูดวงค่ะ อะไรแบบนี้ มาค่ะ สำหรับคนกองที่สามค่ะ คุณเลือกรูปนี้เนาะ White State แม่หมออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ Protector ค่ะ You are an old soul. Your best friend is nature ค่ะ Use your intuition to take you where you want to go ค่ะ อืม สำหรับคนกองที่สามนะคะ การที่คุณจะเฉิดฉายได้เนี่ย คุณจะ เอ่อ คุณถ้าถามว่าคุณต้องการเฉิดฉายไหม คุณจะเฉิดฉายในด้านของดวงจิตคุณนะคะ เฉิดฉายในด้านของทางจิตวิญญาณของคุณเนาะ เพราะว่าคุณเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ ซึ่งบางทีคุณได้รับการขัดเกลามา คุณได้รับการฝึกฝนทางด้านจิตวิญญาณมาเป็นเวลานานนะคะ และ best friend ของคุณเนี่ย ก็คือ nature nature คือทุกอย่างค่ะทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ อากาศ ผืนน้ำ ผืนหญ้า ท้องฟ้า พลังงานที่เป็นแสงอาทิตย์ พลังงานดวงจันทร์ อะไรเงี้ยนะ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณสามารถจะ connect กับสิ่งพวกนี้ได้ดี บางคนอาจจะสามารถสื่อสารเหมือนรู้ว่าสัตว์ สัตว์ เอ่อ สัตว์เลี้ยงของคุณ หรือว่า เอ่อ คนที่อยู่รอบตัวคุณรู้สึกยังไง คุณสามารถสัมผัสได้ เนาะ คุณจะมีความไวทางเซนส์สัมผัส แล้วก็เซนส์ของคุณเนี่ยสามารถนำคุณไปถึงจุดหมายที่จิตวิญญาณคุณต้องการได้นะคะ อยากให้คุณตื่นรู้เนาะ แล้วก็เอาพลังตรงนั้นนะคะ มา ทำ ทำให้มันเกิดความมหัศจรรย์อะไรบางอย่าง ซึ่งคิดว่าบางคนอาจจะมีภารกิจที่คุณต้องทำ คุณต้องเกิดมาทำเพื่ออะไรสักอย่าง บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับการปกป้อง ปกป้องสิ่งที่ มันยิ่งใหญ่ บางคนอาจจะเป็นนัก เขาเรียกว่านักอะไรนะ นักสังคมสงเคราะห์ หรือว่านักพูดที่เกี่ยวข้องกับการโปรเทคป่า โปรเทคสัตว์ป่า โปรเทคสัตว์หายาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้สูงเนาะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ คุณมีพันธกิจอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับคนกองที่สาม ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เฉิดฉายแล้วหรือยังนะคะ คุณมาในเส้นทางที่คุณชอบที่คุณต้องการแล้วหรือยัง สามใบค่ะทุกคน Nine of Cups ค่ะ เออ อันนี้เป็น Emperor ค่ะทุกคน แล้วก็ห้าถ้วยค่ะ บางคนอาจจะยังไม่อยู่ในเส้นทางที่ใช่นะคะทุกคน แล้วก็หมายเลขสิบสอง อันนี้แม่หมอไม่แน่ใจว่าใช่ Justice หรือไม่นะคะ สักครู่นะคะทุกคน สิบสอง อืม Justice ค่ะ Justice โอเค Justice ก็คือ การที่ คุณนะคะ ช่วงนี้คุณบางคน อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเนาะ ในการตัดสินใจแบ่งรับแบ่งสู้ว่า สิ่งที่คุณเผชิญ บางคนอาจจะเจอปัญหามากมายสำหรับคนกองที่สาม เพราะคุณเป็นโอโซเนาะ โอโซ วิธีสังเกตก็คือ คุณจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณเยอะ คุณจะมีสิ่งที่เข้ามาให้คุณได้แก้ไข มีสิ่งให้คุณต้องทดสอบหรือว่าพัฒนาตัวตนของตัวเองสูง คุณจะมีความหนักแน่น มีความหนักแน่น มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นจากประสบการณ์ต่างๆที่คุณผ่านมา บางทีบางอย่าง บางเหตุการณ์อาจทำให้คุณรู้สึกเสียใจ บางทีบางเหตุการณ์อาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นบททดสอบของคุณอย่างหนึ่งเนาะ ให้คุณสามารถที่จะมองโลกได้อย่าง หลายด้านมากขึ้น คุณจะมองโลกได้ กว้างไกล แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่อยู่มานานนะคะ บางคนอาจจะอายุน้อยก็จริง แต่ว่าคุณมีความคิดที่ เหมือนคนที่มีอายุมากแล้วอะค่ะ เนาะ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกับคนในรุ่นเดียวกันกับคุณอะไรเงี้ยนะ เขาจะมองคุณว่า เอ๊ะ ทำไมเขาอาจจะเรียกคุณว่าคุณลุงคุณป้าอะไรก็ได้นะ เพราะว่าคุณ คุณมีความคิดที่ค่อนข้าง ผ่านโลกมาเยอะปุ๊บ แล้วคุณรู้ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร เวลานี้ควรหยุด เวลานี้ควร ควร ควรลุย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะรู้ทักษะพวกนี้เนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคน จริงๆแล้วคนกองที่สามคุณไม่ได้อยากเฉิดฉายนะคะ แต่ว่าคุณ คุณอยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่จิ๋วกันค่ะทุกคนว่าสำหรับคนกองที่สามนะคะ คุณจะเฉิดฉายในด้านไหนอีกเนาะ สี่ดาบค่ะ อืม คุณชอบแบบอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณไม่ค่อยชอบที่จะอยาก อยากได้ความเฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดเหรียญ แฮงแมน อืม บางคนผ่านโลกมาเยอะจริงๆเนาะ แล้วก็ เออ มีมุมมองไม่เหมือนกับคนอื่นเขา แล้วก็เป็นคนที่เสียสละได้รอคอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แถมให้อีกอันหนึ่งค่ะ สี่ถ้วย แม่หมอแถมให้ทุกกองเนาะ โอเค สำหรับคนกองที่สาม การที่คุณจะเฉิดฉาย เออ คุณ คุณไม่ได้อยากเฉิดฉายเนาะ แล้วก็ทุกอย่างคุณ คุณมองว่าบางทีการที่มีโอกาสเข้ามาที่ทำให้คุณได้พัฒนาตัวตน คุณจะรับไว้ ไม่ว่าโอกาสนั้นมัน มันจะมาในแง่ของอุปสรรค หรือว่ามาในแง่ของโอกาส คุณพร้อมรับ แล้วก็คุณจะเรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้น พอคุณเรียนรู้จากสิ่งสิ่งนั้นปุ๊บ คุณก็จะเหมือนกับว่า เมมโมรี่ ไว้เป็นประสบการณ์ ที่จะทำให้ ให้คุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เติบโตทางด้านความคิด ความอ่านต่างๆ คุณคิดว่าคนอื่นๆเนี่ยชอบมาปรึกษาคุณเนาะ บางทีบางคนแบบเครียดอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องให้วุ่นวายใจนอนไม่หลับเงี้ย แล้วเขามาปรึกษาคุณก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ย เอ่อ คนกองที่สามบางทีคุณอาจจะรับพลังงานลบๆมาเยอะเนาะ จนบางทีคุณอาจจะมีผลเสียต่อสุขภาพของคุณ บางคนอาจจะรับฟังคนอื่นมามากจนเครียดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณอาจจะไม่รู้วิธีการปลดปล่อยมัน ซึ่งไพ่ ไพ่อยากให้คุณ เอ่อ รู้จักในการปล่อยวางเนาะ รู้จักในการปล่อยวาง รู้จักในการ บางทีคุณหาเวลาไปพักบ้างก็ได้ค่ะ บางทีสี่ดาบเนี่ยมันหมายถึงการพักผ่อนด้วยนะคะ เนาะ การพักผ่อน การไปเติมพลังงานให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะไปในที่ใกล้น้ำ บางคนอาจจะชอบน้ำ พวกน้ำตก ลำธารนะคะ พวกทะเล อะไรอย่างงี้ คุณอาจจะชอบไป ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ บางคนอาจจะไปแนวแบบเข้าป่าเลย หรือว่าบางคนชอบไปแบบสวนสัตว์ก็ได้ค่ะ การที่คุณได้เห็นสัตว์ การที่คุณได้สัมผัสกับสัตว์อะไรเงี้ย มันจะสามารถที่จะเติมเต็มพลังงานอะไรบางอย่างให้กับคุณ เพราะคุณสามารถที่จะคอนเน็กกับสิ่งเหล่านั้นได้ดีเนาะ อืม มาค่ะสำหรับ ราศีนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกองที่สามบางท่านจะเกิดในราศีกรกฎพิจิกมีนค่ะธาตุน้ำเนาะบางท่านจะเกิดในราศีเมษค่ะท่านจะเกิดใน ราศีธนู ท่านจะเกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะท่านจะเกิดในธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะบางท่านอาจจะเกิดในราศีมีนนะคะบางท่านอาจจะเกิดใน อ๋อธาตุน้ำแม่หมอพูดไปแล้วเนาะ โอเคสำหรับคนกองที่สามนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ และสำหรับท่านใดเนาะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถไปติดต่อได้ที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ เนาะแล้วก็ direct ไอ จี มาว่าแม่หมอคะอยากดูดวงค่ะอะไรเงี้ยนะ โอเคนะคะสำหรับคนกองที่สามแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ